You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us,
นี่คุณจะไปก่อนเลยเหรอ
and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Are. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. We're
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาทำการบ้านกันค่ะ การบ้านโรงเรียนนะคะ ก็ให้เลือกทำหน้าที่ชอบไปเลย ประมาณ10หน้าไปเลยค่ะ จะได้เสร็จไวๆ
ก็
โอเค คือมันจะแบบมีเด็กแบบประมาณโนบิตะนะคะ ก็คือว่าไม่ทำเลย ไปทำวันสุดท้ายแบบก่อนจะเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีประมาณ30หน้าได้ค่ะ 30กว่าหน้านะคะ กับเด็กที่แบบรีบทำค่ะ ทำให้เสร็จแต่แรกเลย กับเด็กที่แบบทำตาม ก็คือแบบทำวันละหน้า ก็คือเขาจะมีเขียนบอกวันนะคะ วันที่8 เอ้ย เดือน8 วันที่1 อะไรเงี้ย ก็ทำหน้านี้ วันที่2 แต่เราจะเป็นประเภทที่ว่าทำให้เสร็จไปหมดเลย เราจะได้สบายค่ะ ลำบากก่อนสบายทีหลัง
すごい近く。
อ๋อ แต่เราทำไปแล้ว5หน้าเนาะ เก่งมากลูก เราทำให้เสร็จไวๆ ได้ไปเที่ยวได้เยอะๆ
はい。
นี่ครูทำหน้าตลกอ่ะ หรอ หนูดูตรงไหนเขาเขียนบอกแล้วว่าตรงนี้มีพิษ
え、なんでこのノコギリザメなの？何ノコギリザメ。
ก็ระหว่างที่ให้เด็กๆทำกันบ้านทำอะไรกันไปนะคะ มีก็มาเคลียร์งานค่ะ มาทำงาน
ないよ。
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีเขาเอาแมวมาฝากโรงแรมแมวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตู้เย็นก็จะมาส่งค่ะ
そう。
ก็จะมีหลายเรื่องหน่อยวันนี้
え、なんだろう。
เมื่อกี้คือเขาโทรมาบอกว่าจะมาส่งตู้เย็นแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้เราเอาของออกจากตู้เย็นค่ะ นี่เดี๋ยวมาเอาของออกให้หมดก่อน อีกประมาณ 20 นาทีเขาจะมาค่ะ ตู้เย็นรกมากเลย
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your color.
เดี๋ยวเราต้องกองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาเอาอันใหม่มา เราค่อยเอาใส่ไป ก็เสร็จแล้วเราก็เก็บแมวนะคะ เอาไปไว้ชั้น3 เพราะว่าเดี๋ยวประตูเขาต้องเปิดเอาของเข้ามาเดี๋ยวแมวมันหาย ไปลูกอยู่ชั้น3กัน นี่ค่ะ ต้องเอาแมวมารวมในนี้กันนะคะ
まだ、まだじゃない。
เดี๋ยวเรานับที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เวลคา 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 อ้าว หายไปไหน 9 จัสมิน จัสมินเนี่ยค่ะ ก็ดูแบบตัวใหญ่ปกติมาก ไม่มีความป่วยอะไรเลยนะคะ แต่ก็ดีแล้วค่ะ ได้มาอยู่บ้านเรา สวยด้วย จัสมินคะ
あ、ジェシー捕まえた。
โอเค ไป
ジェシーめ。まあいいや。
ครบแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มีครบแล้วนะคะ มี กุชชี่ เจสซี่ ลูมิ มารุ โดราอยู่ตรงนู้น ซาร่า แล้วก็ที่อยู่ในห้องก็มีเวลคา แล้วก็ลูน่า ด้านนี้มีจัสมินกับฟิโอน่าค่ะ เหลือแค่มิโล มิโลเขาอยู่ในชั้นข้างบนอยู่แล้วเขาไม่ลงมาก็โอเค ครบค่ะ ไม่ร้องค่ะอยู่ในห้องนี้ก่อนนะเขาเอาของมาส่งโอเค ทุกคนอยู่กันดีๆอย่าทะเลาะกันนะ เดี๋ยวรอเขาเอาของเสร็จแล้วแล้วใหม่จะปล่อยให้ลงไปนะคะทุกคน จัสมินอยู่ในห้องนั้นไปลูก อุมิ นี่คือรถมาส่งตู้เย็นแล้วนะคะ
Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. There's something different about the way we are. There's something different about the way we are. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with the colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay.
เขาบอกว่าเช็ดตู้เย็นก่อน แต่ว่าจริงๆอ่ะ ไม่ต้องเอาอะไรใส่เข้าไป3 ชั่วโมง แต่เขาบอกว่าถ้าจะใส่ก็ใส่ได้เลย ใส่เลยจ้า
อ่ะลูกอ่ะ
ถ้าไม่ใส่อะไรเลยมันจะเย็นเร็วกว่าเขาว่างั้น แต่ว่าไม่ได้เรามีของเราก็ต้องใส่ไปเลย
Are, are, are.
ไม่ใหม่
Ooh, ooh, ooh. There's something different about us.
แค่กดมันก็ออกนะลูก อันข้างล่าง2อันเนี่ย อีกอันนึงละลูกกดปึ๊บ อุ๊ย เปิดได้ไหมอะ
片方開かないようになってる。
ต้องทำยังไงหรอ
片方開かないようになってる。
อ๋อ ต้องเปิดทีละด้านทีละอันเนาะ โอเค
ああ、そうだ。
เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ใส่มาเพิ่มลูก เพราะว่าตู้เย็นเราใหญ่ขึ้นที่มีอยู่ไม่พอละ ฉันใส่เนี่ย
And the way they think we're so messed up.
大きいのは。
Even if what we're doing is bad, there's nobody ever.
ลูกค้าแมวของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวพาน้องขึ้นถึงชั้น3ค่ะ น้องยังเด็กอยู่เลยยังไม่ครบ1ขวบเลย
これ。
อันนั้นเดี๋ยวมาม่าจะเอาทิ้งอยู่ลูก เดี๋ยวมาเก็บทิ้งด้วยบางอย่าง
そうよ。
ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันจัดตู้เย็นอยู่นะคะ นี่แบบเด็กๆเขาพากันจัดเองนะคะเนี่ย
これはどうした
まだまだまだ。
鏡。
ใช่ไง ก็เวลาเราจะเปิดตู้เย็นใช่ไหม ถ้าเราเห็นแบบเราอุ้ยหน้าอ้วนเราก็จะแบบไม่เปิดกินอ่ะ
何
มีการยับยั้งชั่งใจในการดูกระจกก่อนเปิดตู้เย็น
なんで
ก็มันเป็นกระจกอ่ะ
なんで
About us. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. There's something different about the way we are. There's something different about the way we are.
คือเขาให้หนูอัดวิดีโอส่งด้วยเหรอลูกหรือยังไง หนูต้องถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ
これ塩水。
เซนเซบอกหนูว่าอะไรคะ
わからない。
อ้าว ไม่น่าจะให้ถ่ายวิดีโอมั้ง
あ、これ船。ブブ、これ船だ。あ、やばい、船、ほら、船が嵐に巻き込ま
เดี๋ยวเราจะออกไปจ่ายตลาดกันนะคะ ตู้เย็นมาแล้ว ซื้อของเข้าตู้เย็นได้ค่ะ
Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody.
นี่มีขายมะพร้าวด้วยนะคะ แต่เป็นมะพร้าวของเวียดนามค่ะ แต่พูดเลยว่าแกะยาก นี่ซื้อง่ายแล้วค่ะ ตอนนี้มีขายตลอดอยู่ที่อีออนนะคะ ของที่ชอบ นี่มีลิ้นจี่ด้วยนะคะ แต่ก็เป็นของเวียดนามค่ะ มะละลูก
もうやだ。
ใช่หนูกินได้ไหมอ่ะ น้าหมากินไม่ค่อยได้เลยแหละ
苦い。
เอาอันนี้ลูกลดราคา 100 เยนถูกมากเลย
え、100 円?100 円。
อ๋อช่วงนี้แบบมีเค้กแตงโมนะคะลีน่าจับดีๆลูกเดี๋ยวมันเอ๊ะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้มีโมโมนะคะหรือว่าลูกพีชก็จะแบบเน้นโมโม
Real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up.
มา กุโระใช่ไหมลูกโอเค
Even if what we're doing is bad,
หนูเอาอันใหญ่เหรอลูก
there's nobody
ไหนให้มาดูก่อนนะไม่ซื้อของเล่นนะทำไมมีของเล่นล่ะ
え、こっち側よ。
อันนี้ไม่ได้
おかしい。なんで
อันนี้โอเค
これ、おかし。
ไหนคะดูสิคะหนูซื้ออะไรบ้าง กี่อัน โอเคเอาเท่านี้แหละป่ะ
だって、ね、グミ出し。
อันนี้มันเป็นจิ๊กซอว์นะคะ
パズル、パズル、パズル、
56ชิ้น
パズル、パズル。
อุ๊ยมันน่ารักเนาะ เนี่ยมะหมาก็จะชอบซื้อเพราะแบบความน่ารักไม่ได้ซื้อเพราะอะไรเลยเพราะหน้าตาล้วนๆ
ねえねえ、なになに？
Are. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us.
何これ。
อันเนี้ยคืออะไรไม่รู้นะคะแต่เห็นเป็นโดราเอมอนเราก็มาดูไว้ก่อนค่ะ อุ๊ย คือปกติก็ไม่ได้ใช้เนาะแต่อยากได้ขึ้นมาทันทีเพราะเป็นโดราเอมอน น่ารักมากเลยค่ะเป็นแบบมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นด้วยอ่ะ อยากได
なんでここだけなんか大都会なん？
้อ่ะซื้อดีไหมเนี่ย
なんでここだけ。
อ๋อก็คือจะเป็นเซตมีขวดโดราเอมอนกับอันเนี้ยค่ะเป็นแบบเติม นี่นะเบียร์เขาบอกว่าเขาจะซื้อบ้านหมดให้ลิขุนะคะเพราะว่าเบียร์ไม่ซื้อให้
これが。
เนี่ยเหรออยากได้บ้านมด
うん。
ลีนาก็ได้ด้วยเลย
ダメダメだ。もう俺を買っちゃったから。
เมื่อกี้ลีนาเขาเลือกอันนี้นะคะเขาให้นาเบียร์ซื้ออันนี้ให้จะไปทำเอง อันนี้ก็น่าทำนะคะเนี่ยระบายสี คือแบบมันเป็นช่วงปิดเทอมอะค่ะเขาก็จะขายแบบนี้ให้เด็กเอาไปทำเล่นตอนปิดเทอมนะคะ
お菓子のお家。
เดี๋ยวเราจะไปร้านร้อยเยนก่อนนะคะ
ママ、お菓子。
Stay.
We fly around like paper planes.
ใช่แน่
อันนี้100 เยนอยู่ลูกแต่ว่าทำไมแบบอันใหญ่อ่ะ500 เยนแพงอ่ะดูสิลูก
ママかわいいバッグ。だこ。
การ์ดใบละ100 เยนลูก
鏡とゲンゴロウ。
หนูจะไปจับแมวเอ้ยไม่ใช่จับแมลงเหรอ
水のところ。
คือจะมาดูชั้นที่ใส่ในตู้เย็นนะคะ
なんでそんな。あ、これさ、わさびとか入れれるから、これの方がいい。
Different about us.
ママ、これも買おう。
Ooh, ooh, ooh. There's something different about us.
だって
อยากไปทะเลเหรอ
海捕まる。
โอเคโอเคได้ได้
で、リナもいつ行くの？海って。
เดี๋ยวให้แม่หมาว่างๆก่อนมาขอทำงานก่อน หนูเราก็ไปวันที่มันวันธรรมดาอย่าไปวันเสาร์อาทิตย์เพราะคนเยอะเราไปวันธรรมดาลูกหนูปิดเทอมแล้วไปไหนก็ได้
出した。
ป้าลูกจ่ายเงินก่อนไหม
ママ、リップ気持ち悪い。
<laughs>
ママ、あれ。
หน้าตาตลกดีอ่ะ
はい。可愛くない。ね。
<laughs>
なんでみんなは別に。
รองเท้านะเบียร์เป็นยี่ห้อนี้นะคะแต่ว่าเป็นรุ่นหน้าฝนค่ะเมื่อกี้นะเบียร์บอกว่าเห็นลดราคาเหลือคู่สุดท้ายเลยหยิบไปแล้วค่ะ นี่มีร้านเปิดใหม่นะคะเป็นร้านอาหารอินเดียค่ะ แล้วก็เป็นแบบฟู้ดบุฟเฟ่อาหารอินเดียด้วยค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะแล้วทีนี้ก็มาเจอ เครื่องฟอกอากาศอีกเครื่องหนึ่งนะคะ คือป๊าพาจะสั่งมาไว้ที่ไหนอีกคะเนี่ยกำลังงงมากคือแบบจะมีทุกที่ของบ้านหรืออะไร มาอีกเครื่องหนึ่งละ ตู้เย็นของเราค่ะแล้วก็ไปซื้อชั้นมาวางเรียบร้อยนะคะ นี่มันแบบว่าใหญ่แบบวางของได้อย่างสบายใจมากแต่ก่อนคือแบบจะซื้ออะไรต้องมานั่งคิดนะว่าอุ๊ยเต็มตู้ตู้เย็นไม่มีที่วางคราวนี้คือแบบ ซื้อมาเลยค่ะมีวางได้ยังเหลือที่อยู่เลยค่ะ ไอติมของเรานะคะก็สบายๆค่ะวางได้มีตรงนี้อีก นี่ชั้นแช่แข็งนะคะก็แบบจุกๆค่ะ อันนี้แบบว่างนะยังไม่มีอะไรมาใส่เลย แล้วก็ใส่ได้เต็มๆ3ชั้นทีเดียว เนี่ย แล้วก็ชั้นผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีใส่น้ำได้เต็มๆอ่ะ ก็วันก่อนนะคะที่ซื้อทุเรียนมาค่ะ แล้วทีเนี้ยก็เอาไปเก็บในห้องเก็บของค่ะ เพราะกลัวแบบว่าจะเหม็น แล้วก็ลืมไปเลยค่ะ จนแบบไปเปิดเอาขยะแล้วก็อ้าวเรามีทุเรียน แล้วก็แบบโอ้ยแตกแล้วด้วยค่ะเนี้ย เลยแบบโอ้เดี๋ยวต้องรีบเอาออกมาแกะกินแล้วค่ะ สายเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ลืมไป นี่ค่ะ คือไม่ต้องออกแรงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่แบบแงะเบาๆก็ออกหมดเลยค่ะ โอ้โหเท้าทุกไทยทุกแตกทุกทิศทุกทางเลยค่ะ ก็พอดีค่ะ นิ่มๆ เพราะว่าบีเป็นคนกินทุเรียนแบบไม่แข็งค่ะ ก็พอดีค่ะ อันนี้นิ่มพอดีเลย ไม่ถึงขั้นนิ่มด้วยค่ะกำลังน่ากินพอดี ก็นี่ค่ะ กินแทนข้าวเย็นเลยนะคะ โอ้โห รสชาติพอดีมาก นุ่มแบบพอดิบพอดี อร่อยมากๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากค่ะลูกนี้ นี่ค่ะ เมื่อกี้กินไปอันนึงนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะ ลูกหนึ่ง 5,000 เยนค่ะ คือแบบได้เยอะกว่าที่เราแบบไปซื้อเขาแบบได้แค่2พูแล้วแบบเกือบ 3,000 เยนนะคะ เป็นลูกดีกว่านะคะ
Yeah, we're loving the way they
อะไรอร่อย
think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real.
ลิคุไปเรียนลูกไป ไปเรียนไปเรียน
I think we're searching for reasons.
ของลิคุอันเนี้ยเป็นบ้านมดนะคะลิคุเราต้องหาดินกับมดมาใส่เองใช่ไหม
あれ。
大丈夫だ。
อะลูก
そうそう。
やんなくにいっぱいいんだ。
อ่ะเอาแกะออกมาดูสิคะ
ありって、
さっき開けちゃった。
これもいるし、これにいるよ。
อ๋อก็คือเป็นแบบกล่องเปล่าๆเลยเอ้ยมีอะไรให้อ่ะลูก
すごい。角。すごい、これ。
これご飯じゃない？
คืออะไรเหรอ
これご飯？
เอ๊ะ
あ、そうか。ご飯の模様。
เขาเรียกเขียนว่าสีขาวทรายสีขาวลูกทรายสีขาว
迷路のトカゲ、アリの、
閉じ込めるやつ。
แล้วก็อันนี้เป็นทรายสีน้ำตาลนะคะ
そうだよ、絶対重い。毛が、え、これって何よ。
え、砂書いてあるじゃん、それ。
อันนี้คือสงสัยให้เอาไปล่อมดค่ะ
あ、砂の色を隠すね。
じゃあ。
これ何？
あ、なんだこれ、あれを捕まえる気がする。
วิธีการก็คือ
ご飯だ、ご飯。
ご飯で、
ต้องเอาทรายใส่ลงไปนะคะ
これご飯。ご飯、これ？
แล้วก็ไปหามดมาค่ะ
あ、これか？リク、これご飯。
เอาอันนี้ไปล่อมดมานะคะ
じゃあ作っていい？
メープルシロップだ。
อ๋อต้องเอาเมเปิลมาวางในแคปซูลนั้นนะคะ
メープルシロップ。
แล้วก็ไปล่อ หรือไม่ก็
メープルシロップってある？
คุกกี้ หรือไม่ก็ลูกอมเนาะ
違う。それ、一番集まったのがメープルシロップ。
อ่าโอเคครับโอเค
でもこれでも集まるよ。でも硬いから、飴とかはもうなんか硬いからきつい。
อืม อื
ママ
ม
なんか隠しだと土は上から入れる。あ、作り方、作り方。
開けて。
Look at me like I'm crazy.
レコ作り方。
When I shut my feelings out, you look at me like I'm different.
全部 入れるの
Still you stare 'cause you feel something real.
ハ ウス カ ラー、スナチャー入れる。全部
Get so lost in my moments.
は入れず。な ん だ半分 ぐらいでしょ。
Doesn't mean I don't need you.
か強制ぐらい。書いてあるのしない。
I fell in love with your colors. They kinda tell me.
อันนี้คือเตรียมบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ต่อไปก็ไปดักมดมา
うん。じゃあご飯ない。
あ、メープルシ
อ๋ออันนี้คือที่ดักมดนะคะมีเปิดอยู่
そしたら、閉める。
แล้วก็เอา maple syrup ใส่ลงไปเพื่อล่อมดนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปวาง
一発で。
เนื่องจากเราไม่มีเมเปิลนะ เราก็ใส่น้ำตาลแทน น้ำผึ้ง
じゃあこの中入れていい？
ไม่รู้จะได้ไหมคะแต่น้ำตาล
いいですか？
อันนี้ที่ลีนาให้นาเบียซื้อให้นะคะเป็นการสร้างบ้านโดยใช้ดินน้ำมันด้วยค่ะ
そうそう。
อันนี้มีบ้านนะคะ เป็นบ้านแล้วก็มีดินน้ำมันให้
で、これも。
อ๋อ แล้วก็แล้วสีล่ะ สีทำยังไงเหรอลูก
ドーナツ。
ระบายสีเหรอ
私、絵の具で塗る。
これ豚でしょ、どうせ。
อ๋อใช้ระบายสีเอาเหรอ
ほら、やっぱ来た。
どれ切るの？
入れてもいい募集。
どれの方がいい？
中で。
ピンク色？
นี่ลีนาก็จะทำบ้านนะคะ ลิคุก็จะทำบ้านมดค่ะ
え？できるの？ねえ、あんま
แล้วลีนาก็แปะรอบ
みたいや。
แปะด้าน แปะในบ้านด้านหนึ่งก่อนลูก แปะบ้าน
ないのからさせんだよ。
できない。
นี่นะคะ เนื่องจากลีนานั้นทำยากค่ะ ก็เลยต้องถึงมือเลโอนะคะ
あ
ลีนาทำไมบ้านมันดูเละๆนะลูก
Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be.
หนูไปเก็บมดได้มาหลายตัวไหมลูก
そうだって。
いや、なんでオープンするの？これいるの？
ไม่ทีนี้หนูก็แค่รอให้เขาลงไปในบ้านเองลูก รอไปก่อน แล้วก็ต้องเอาอาหารให้ด้วย วางทิ้งไว้เลยลูก
お前ら閉めろ。
あ
席がどんどん手させで、
มดดำหลายตัวอยู่นะเนี่ย
あり少ないよ。
お前。
トントンしたらアリ。
อันนี้คือข้าวเย็นปั๊บป่านะคะ มีผัดผักบุ้งกับกะเพราหมูสับค่ะ ฝีมือโดยเชฟนะเบียร์นะคะ แล้วก็มีซุปไข่น้ำค่ะ ที่ให้น้องมัดทำไว้ให้ค่ะ
Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. There's something different about the way we are.
There's something different about the way we are.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I.